เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพามาถ่ายรูปต่อเนาะครับเนาะ ต่อหัวเสือ เฮาเลี้ยงไว้
อัปเดตว่าต่อเฮาใหญ่ขนาดไหนแล้ว ที่เฮาสิเอามาเลี้ยงไว้
แม่นครับ เฮามาอัปเดตเบิ่งต่อครับผม ใส่ครับ ถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับ หยังน้อบาดนี้ เอ้า เป็นหยังล่ะบาดนี้ เป็นหยังล่ะ
ต้นไม้นะ
ว่าผมไม่ได้ตำทั้งตัวเลย ไปตำกล้วย